นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
กินดีอยู่ดีก็ให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ
สหกรณ์มั่นคง สมาชิกมั่งคั่ง ภายใต้การให้บริการที่รวดเร็ว ประทับใจ โปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีหญิงลลิตวดี
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
เสียงพระหรือรองสาว รองปลัดอบต.เขาค้อเป็นประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการส่วนท้องถิ่น จังหวัดเพชรบูรณ์จำกัด โปรดกาเบอร์2เบอร์ 2 เบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
2 และโปรดเลือกทีมสหกรณ์ก้าวไกลใส่ใจสมาชิก โปรดกาเบอร์1เบอร์3เบอร์6และเบอร์8กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องข้าราชการส่วนท้องถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์ที่เคารพรักทุกท่านวันเสาร์ที่ 11 มีนาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งประธานกรรมการและกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการส่วนท้องถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์จำกัดเลือกตั้งณหอประชุมโรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์โปรดเลือกโปรดให้โอกาสว่าที่ร้อยตรีหญิงลลิตวดีเสียงเพราะหรือรองสาวรองปลัดอบต.เขาค้อเป็นประธานกรรมการคนใหม่โปรดกาเบอร์2เบอร์2เบอร์2และโปรดเลือกทีมสหกรณ์ก้าวไกลใส่ใจสมาชิกโปรดกาเบอร์1เบอร์3เบอร์6และเบอร์8ประกอบด้วยเบอร์1คุณนงเยาว์ทองจันทร์ผอ.กองคลังอบต.พุทธบาทเบอร์3คุณนินรัตน์พัฒวีระวงศ์ปลัดอบต.ซับเปิบเบอร์6คุณธนิฐาวรรณบุตรผอ.กองคลังอบต.เขาค้อเบอร์8จ่าเอกสมพรวงบัวหัวหน้าปลัดอบต.
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
ทรัพย์สมบูรณ์สหกรณ์มั่นคงสมาชิกมั่งคั่งภายใต้การบริการที่รวดเร็วประทับใจโปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีหญิงลลิตวดีเสียงพระหรือรองสาวรองปลัดอบต.เขาค้อเป็นประธานกรรมการโปรดกาเบอร์2เบอร์2เบอร์2และโปรดเลือกทีมสหกรณ์ก้าวไกลใส่ใจสมาชิกโปรดกาเบอร์1เบอร์3เบอร์6และเบอร์8
กินดีอยู่ดีก็ให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจ
จริงใจ ซื่อสัตย์มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้ง คนรุ่นใหม่ กล้าคิด กล้าทำ กล้านำ กล้าเปลี่ยนแปลง ว่าที่ร้อยตรีหญิงลลิตาวดี เสียงเพราะ รองปลัดอบต.เขาค้อผู้สมัครประธานกรรมการ หมายเลข 2 มีประสบการณ์การทำงาน ซึ่งเคยได้รับคัดเลือกเข้าดำรงตำแหน่งคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการส่วนท้องถิ่น จังหวัดเพชรบูรณ์จำกัด สมัยที่ 18 และ 19 และเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารงานให้สหกรณ์ประสบความสำเร็จบริหารงานสหกรณ์สามารถทำให้ผลกำไร
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
เพิ่มขึ้นตลอดการดำรงตำแหน่ง บริหารงานสหกรณ์ให้ได้รับคัดเลือกให้เป็นสหกรณ์ดีเด่นประจำจังหวัด 2 ปีซ้อน บริหารงานสหกรณ์ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในระดับภาคเหนือ มีประสบการณ์ในการทำงานในสหกรณ์ในตำแหน่ง เลขานุการคณะกรรมการดำเนินการ 2 สมัย นโยบายทีมสหกรณ์ก้าวไกลใส่ใจสมาชิก 1. ลดดอกเบี้ยเงินกู้ทั้งสามัญและฉุกเฉินตามระเบียบข้อบังคับ 2. เพิ่มวงเงินกู้ฉุกเฉินให้สมาชิก 3. เพิ่มค่าตอบแทนในการประชุมใหญ่สมาชิกจากเดิม 800 เป็น 1,000 ตามสถานะการเงินของสหกรณ์ 4. พัฒนาปรับปรุงโครงการช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์ผู้เกษียณอายุราชการให้ดียิ่งขึ้น 5.
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
เพิ่มทุนการศึกษาโดยปรับหลักเกณฑ์สำหรับทุนผู้มีจิตสาธารณะกิจกรรมดีกีฬาเด่นภายใต้สโลแกนสหกรณ์มั่นคง สมาชิกมั่งคั่ง ภายใต้การให้บริการที่รวดเร็ว ประทับใจ โปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีหญิงลลิตวดี เสียงเพราะหรือรองสาว รองปลัดอบต.เขาค้อเป็นประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการส่วนท้องถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์จำกัด โปรดกาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 และโปรดเลือกทีมสหกรณ์ก้าวไกลใส่ใจสมาชิกโปรดกาเบอร์ 1 เบอร์ 3 เบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
6และเบอร์ 8 เลือกประธานกรรมการ โปรดกาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 เลือกกรรมการ โปรดกาเบอร์ 1 เบอร์ 3 เบอร์ 6 และเบอร์ 8 เลือกทีมสหกรณ์ก้าวไกลใส่ใจสมาชิกสหกรณ์มั่นคง สมาชิกมั่งคั่ง ภายใต้การให้บริการที่รวดเร็ว ประทับใจ แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง
กินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ ขอให้เจริญเจริญ